Charlotte's Web การละเล่นอาถรรพ์ อัญเชิญเด็กหญิงในกระจก ที่ห้ามละสายตาไปจากเธอ อย่างเด็ดขาด บทความโดย อมรณา สารานุกรมแห่งความตาย Charlotte's Web เป็นการละเล่นอาถรรพ์ที่ไม่เหมือนใคร และเป็นการละเล่น ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในอินเทอร์เน็ตอยู่พักใหญ่ สิ่งที่ทำให้ Charlotte's Web แตกต่างจากพิธีกรรมอัญเชิญทั่วๆไปก็คือ เรื่องราวเบื้องหลัง ของวิญญาณ ที่ถูกเชิญมานั่นเอง ตำนานเบื้องหลังการละเล่น Charlotte's Web เป้าหมายของพิธีกรรมอาถรรพ์นี้คือ การติดต่อกับเด็กผู้หญิง ที่มีชื่อว่าชาลอต พิธีกรรมนี้ มีส่วนเชื่อมโยงกับนวนิยายคลาสสิกเรื่อง Charlotte's Web โดยเชื่อกันว่า ชาลอต เป็นเด็กหญิงวัย7 ขวบ ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1400 แม่ของเธอ ถูกกล่าวหาว่าใช้เวทมนต์คาถา ทำให้ถูกตัดสินประหารด้วยการเผาทั้งเป็น ด้วยความหวาดกลัว ชาลอต จึงได้หนี เข้าไปแอบอยู่ในป่าใกล้เมือง แต่น่าเศร้า ที่เด็กสาว ไม่สามารถเอาชีวิตรอด จากถิ่นทุรกันดารได้ และในที่สุด เธอก็เสียชีวิตลง หลังจากนั้นไม่นาน วิธีการเล่น Charlotte's Web ขั้นตอนที่ 1 รวบรวมสิ่งของที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่จำเป็นจะต้องเตรียมสำหรับการเล่น Charlotte's Web ก็คือ ห้องมืด คนเล่น2 คน ไฟฉาย ของเล่น ที่จะใช้มาเป็นของเซ่นไหว้ กระจก โต๊ะ และเก้าอี้2 ตัว ขั้นตอนที่2การเตรียมพิธีกรรม ทำการจัดห้อง โดยการวางเก้าอี้ทั้งสองตัวให้ชิดกัน และหันหน้าไปทางทิศทางเดียวกัน วางกระจกเอาไว้ด้านหน้าของเก้าอี้ ในจุดที่สามารถมองเห็นเงาสะท้อนของผู้นั่งได้ วางโต๊ะเอาไว้ด้านหลัง บริเวณกึ่งกลางของเก้าอี้สองตัว แล้วนำของเล่น มาวางเอาไว้บนโต๊ะ ในจุดที่สามารถมองเห็นได้จากกระจก เมื่อผู้เล่น นั่งอยู่บนเก้าอี้ ขั้นตอนที่3เริ่มต้นพิธีกรรม ดับไฟในห้อง แล้วให้ผู้เล่นทั้งสองคน ไปนั่งลงบนเก้าอี้ หลังจากนั้นให้เปิดไฟฉาย จากนั้น ก็ให้ทุกคน จ้องมองเข้าไปในกระจก แล้วก็พูดว่า พวกเราต้องการเล่น Charlotte's Web ซ้ำไปซ้ำมา และตลอดเวลาที่พูดนั้น ต้องไม่แสดงอาการกลัวอย่างเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น ชาลอต จะสัมผัสได้ถึงอาการหวาดกลัวของเรา แล้วพิธีกรรมก็จะไม่สำฤทธิ์ผล ขั้นตอนที่ 4 การปรากฏตัวของวิญญาณ ให้ผู้เล่นทั้งสองคน จ้องมอง และเพ่งความสนใจในกระจกไปเรื่อยๆ หากพิธีกรรมสำเร็จ ชาลอต จะปรากฏตัวออกมาให้เห็น บริเวณโต๊ะด้านหลัง ถ้าหากเธอพอใจกับของเล่น ก็จะเอามันไป แต่ถ้าหากไม่พอใจ เธออาจจะโวยวายได้ ซึ่งนั่น เป็นสัญญาณที่ไม่ดีอย่างมาก และควรจะรีบยุติพิธีกรรมในทันที แต่ถ้าหากเธอพอใจในของเล่น ก็จะสามารถถามคำถามและสื่อสารกับเธอได้ แต่ห้ามหันหลังกลับไปมองเธอเด็ดขาด คุณจะต้องมองเธอผ่านกระจกเท่านั้น ขั้นตอนที่ 5 ยุติพิธีกรรม เมื่อคุณถามสิ่งที่คุณอยากทราบเสร็จเรียบร้อย หรือว่าชาลอตเกิดอาการไม่พอใจขึ้นมา ให้ทำการยุติพิธีกรรม โดยผู้เล่นทั้งสองคนต้องพูดพร้อมกันว่า ลาก่อนชาลอต ให้พูดพร้อมกัน แล้วก็จ้องมองไปในกระจกต่อไป จนกว่าจะไม่เห็นเงาสะท้อนของเธอในกระจก แล้วก็พยายามอย่ามองของเล่นที่มอบให้เธอ เมื่อมั่นใจว่าเธอไม่อยู่แล้ว ค่อยละสายตาจากกระจก แล้วเปิดไฟในห้อง ก็เป็นอันเสร็จพิธี คำเตือนในการเล่น Charlotte's Web Charlotte's Web เป็นการละเล่นอาถรรพ์ที่มีความอันตราย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ถูกคุกคามจากสิ่งเหนือธรรมชาติ ขอแนะนำให้ท่านทำตามข้อตกลงก็คือ อย่าใช้ไฟฉายขณะกำลังประกอบพิธีกรรมที่เป็นไฟจริง ยกตัวอย่างเช่น ตะเกียง เพราะว่าเธอเกลียดเปลวไฟ เพราะว่าตามเรื่องราวที่เราได้ยินมา แม่ของเธอถูกเผาทั้งเป็น พวกคุณคงจะไม่อยากไปซ้ำเติมเธอในเรื่องนี้หรอกใช่ไหม?